สวัสดีค่ะ พบกับบิวตี้วรัณรัตน์นันตา นักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการติดลมบน รายการที่จะสะท้อนเรื่องราวต่างๆในสังคมไทยในปัจจุบัน ทุกเรื่องที่ต้องจับตามอง ทุกเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง และทุกเรื่องที่ต้องหาทางแก้ไข ติดลมบนขอเป็นกระบอกเสียงในการสะท้อนเรื่องราวเหล่านั้น และขอเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาให้ทุเลาเบาบาง และจางหายไปจากสังคมไทยค่ะ ในครั้งนี้ทางรายการติดลมบนได้รับเกียรติจากท่านวิทยากร สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่ ได้มาให้คำแนะนำดีๆ ฝากคุณแม่และสตรี เกี่ยวกับความปลอดภัยของลูกน้อยและคุณแม่ ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เราต้องดูที่จุดประสงค์ของการ ฝากครรภ์ก่อนนะคะ ว่าเรามีจุดประสงค์เพื่อที่จะได้ ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยนะคะก็หมายความว่า ตลอดระยะการตั้งครรภ์การคลอดและหลังคลอดเนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาคือทารก ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันอัตรา ความพิการหรือการตายของมารดาก็ลดลงด้วย การฝากครรภ์ก็คือกระบวนการที่1เป็นการดูแล มารดานะคะ ตั้งแต่ระยะตั้งครรภ์ ระยะคลอดหลังคลอด เป็นการดูแลเพื่อที่ให้ได้ครรภ์ที่มีคุณภาพ กระบวนการที่2จะเป็นการให้ความรู้ให้คำปรึกษาเพื่อลดความกังวลของมารดา และกระบวนการที่3เป็นการคัดกรองเพื่อที่จะได้ แยกการตั้งครรภ์ที่เราเรียกว่าการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูง นะคะ ออกจากการตั้งครรภ์ปกติเพื่อจะนำไป ดูแลรักษา เพื่อลดอัตรา การตายพิการของทารกและมารดานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะก็คืออาการที่ มีเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอด ไม่ว่าจะร่วมกับการเจ็บครรภ์หรือไม่ก็ตาม นะคะ ซึ่ง มันจะ บ่งไปถึงระยะแรกๆนี่ก็หมายถึงว่าการแท้ง นะคะ หรืออาจจะมีความผิดปกติที่รุนแรงมากกว่าการแท้งก็ได้ เช่น ที่รุนแรงที่สุดที่อาจจะเสียชีวิตได้ทั้งแม่และลูกก็คือภาวะรกเกาะต่ำนอกจากนั้นแล้วก็มีอาการ ตกขาวหมายถึงมีสิ่งขับ ออกทางช่องคลอด มากผิดปกติ สตรีตั้งครรภ์นี้ปกติมันก็จะเหมือนกับผลไม้ที่จะมียางออก ก็อาจจะมีตกขาวออกมานิดๆหน่อยๆพอเปื้อนกางเกงในนะคะแต่ถ้าหากว่าตกขาวนั้นออกมาที่1จำนวนมากผิดปกติ อันที่2มีอาการคัน3มีกลิ่นเหม็น นะอันนี้ต้องควรพบแพทย์เพราะนั่นอาจจะ บ่งบอกว่ามีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ หรือรุนแรงกว่านั้นอาจจะเกี่ยวเนื่องกับมะเร็งปากมดลูก ตั้งครรภ์ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเกิดมีน้ำใสๆไหลออกมาคล้ายๆปัสสาวะ แต่ไม่ใช่ปัสสาวะ ดมดูแล้วไม่มีกลิ่นปัสสาวะนะ อันนี้เป็นน้ำภาวะน้ำคร่ำที่มันรั่ว ซึ่งปกติแล้วน้ำคร่ำเนี่ยควรจะเกิด ก่อนเด็กคลอด แต่ถ้าว่ามีการรั่วของถุงน้ำคร่ำเนี่ยก็ต้องรีบมาพบแพทย์ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้เกิน 24 ชั่วโมง อาจจะมีการติดเชื้อ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นพวก อาการปวดศีรษะนะฮะ ปวดศีรษะตามัวจุกเสียดยอดอก อันนั้นเป็นอาการรุนแรงของภาวะครรภ์เป็นพิษ ที่จะต้องมาหาแพทย์ทีก็คืออาการไข้นะฮะ ไข้ทุกอย่าง เร่งด่วนนี่ก็คือภาวะเลือดออกที่ช่องคลอดนะคะ ที่กล่าวไปแล้ว และก็ภาวะที่เด็กทารกในครรภ์ดิ้นน้อยลง ปกติแล้วเด็กในครรภ์เนี่ยเขาจะดิ้นไม่ต่ำกว่าวันละ 10 ครั้ง หรือหลังจากคุณแม่ทานอาหารแล้ว แล้วนอนพักเนี่ยนะฮะ เด็กเนี่ยควรจะดิ้นอย่างน้อยๆก็2 ครั้งภายใน 1 ชั่วโมง เริ่มนับการดิ้นของลูกเนี่ยนะคะ ตั้งแต่อายุครรภ์ 34 สัปดาห์ขึ้นไป ถ้าหากว่าเด็กดิ้นน้อยลง แปลว่าเขาเกิด ความไม่สบายในครรภ์ เช่น สายสะดือไปรัดคอ หรือว่าเกิดภาวะอะไรก็ตามที่ทำให้ เขาขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นโดย กลไกของการรักษาชีวิตรอดนี่ก็คือเขาจะหยุดการเคลื่อนไหว ที่ถ้าเกิดคุณแม่ไปพบแพทย์ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ย แพทย์สามารถที่จะช่วยเด็กได้นะคะ แต่ถ้าเด็กไม่ดิ้นเลยแล้วเกิน 24 ชั่วโมงเนี่ยส่วนมากแล้วเด็กจะตายในครรภ์ค่ะ โบราณบอกว่าผู้หญิงตั้งครรภ์คลอดเนี่ยเหมือนกับผู้ชายออกรบนะเทียบกัน ตั้งครรภ์เสี่ยงสูงนี่ก็หมายความว่า เป็นการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มของภาวะการตาย พิการ ของมารดาและทารก ทีนี้สาเหตุเนี่ยฮะสาเหตุปัจจัยใช่ไหมคะที่จะทำให้เกิดการเสี่ยงเนี่ยเราก็มาดูที่โมเดลนี่นะคะ การคลอด การตั้งครรภ์การคลอดเนี่ย มันก็มี ตัวที่ประกอบกันเริ่มตั้งแต่ตัวมารดาเองที่จะทำให้เกิด การตั้งครรภ์เสี่ยงสูง ซึ่งเราจะต้องการให้การดูแลพิเศษเนี่ยนะคะ ตัวแม่เองเนี่ย เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่อายุ นะคะอายุ แม่ที่อายุน้อยไป เช่นอายุต่ำกว่า 16 ปี นะตัวแม่นี่ค่ะอายุน้อยต่ำกว่า 16 ปีหรือมากกว่า 35 ปีถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงอายุน้อยไปเนี่ยร่างกายโครงสร้างกระดูกของเขายังไม่สมบูรณ์ ส่วนอายุมากไป 35 ก็โอกาสที่จะมีความผิดปกติทางด้านกรรมพันธุ์นะฮะแล้ว ช่องทางคลอดของแม่ความยืดหยุ่น นะคะกระดูกก็จะเริ่มมี ความแข็ง ไม่ขยายเหมือนกับคนธรรมดาคนที่ในวัยที่เขาเรียกวัยเจริญพันธุ์นะฮะแม่ที่สูงและผอม นะน้ำหนักน้อยกว่า 40 กิโลสูงต่ำกว่า 140 เซนพวกนี้มักจะประกอบกับเชิงกรานเล็กส่วนแม่ที่อ้วนมาก นะอ้วนมากน้ำหนักเกิน 80 กิโลตั้งแต่ก่อนท้องนะคะพวกนี้ก็จะคลอดยากเพราะว่าไขมันเยอะนะฮะ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็น ประวัติ นะคะประวัติคลอดของแม่ที่ประวัติตั้งครรภ์คลอดที่ผิดปกติในท้องก่อนๆเนาะแล้วก็มีโรคประจำตัวของแม่เช่นเบาหวานความดันคอพอกเป็นพิษนะคะโรคลมชักหอบหืดเป็นต้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็คือโรคทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเอดส์ HIV ซึ่งติดต่อไปถึงลูกได้หรือซิฟิลิสนะคะ ส่วนตัวลูกเองเนี่ย ก็อยู่ที่ขนาดเหมือนกันนะคะ ถ้า ลูกเด็ก ขนาดใหญ่มากนะคะเกิน 4 กิโลขึ้นไป ก็จะนำมาซึ่งการคลอดยากหรือเด็กเป็นโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบาหวานถ้าแม่เป็นเบาหวานอยู่ด้วยก็มักจะได้เด็กที่น้ำหนัก เกิน 4 กิโลกรัมนะฮะเด็กน้ำหนักน้อยเกินไปน้อยกว่า 2,500 กรัม ส่วนมากมันก็จะบ่งถึงภาวะ ทุพโภชนาการหมายความว่าโภชนาการขาดอาหารตั้งแต่ในท้องซึ่งจะนำมา ซึ่งการติดเชื้อหลังคลอดนะคะ ทำให้เด็กอาจจะตายหลังคลอดได้นอกจากขนาดแล้วก็อยู่ที่ท่าเอง ถ้าปกตินี่ก็คือท่าอย่างในโมเดลเนี่ยนะคะคือเอาหัวลงในอุ้งเชิงกรานนะฮะแล้วก็ ตัวขดงอนะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กผิดท่า เอาก้นลง อันนี้ถือเป็นครรภ์เสี่ยงส่วนหัวจะหงายหน้าก็ยังได้หรือว่าคว่ำหลังก็ได้ขอให้เป็นหัวอันนี้เราถือเป็นท่าปกติ แต่ถ้าท่าก้นเนี่ย3%นะคะที่จะเจอซึ่งอันนี้ถ้าเป็นท่าก้นท้องแรกเนี่ยถือว่าเป็นครรภ์เสี่ยงมากเพราะว่ามักจะ แสดงว่าเชิงกรานเนี่ยกระดูกเชิงกรานเนี่ยผิดปกติเด็กเขาถึงเอาหัวลงไม่ได้นะคะ ก็จะนำมาซึ่งการผ่าคลอดถ้าก้นในท้องหลังๆเนี่ยบางทีอาจจะคลอดได้ แต่ถ้าขวางอย่างนี้คลอดไม่ได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นครรภ์เสี่ยงสูงมากน้ำคร่ำนี่ก็มาจากการกลืนกับการปัสสาวะของเด็กด้วยแล้วก็มาจากการสร้างของมดลูกกับรกน้ำคร่ำนี่ถ้าน้อยไปก็คลอดยาก แล้วถ้าน้ำคร่ำมากหมายความว่าเกินมากกว่า 1 ลิตรขึ้นไปนะฮะ ที่มากจริงๆก็ประมาณ2 ลิตรเนี่ย มักจะเกิดกับความผิดปกติตั้งแต่พิการความพิการตั้งแต่เกิดของเด็กจึงทำให้เกิดน้ำคร่ำมาก นอกจากน้ำคร่ำแล้วดูในนี้นะคะดูในโมเดลเนี่ย มันก็จะมีสายสะดือที่ต่อระหว่างรก กับเด็กนะฮะสายสะดือตัวนี้ก็เป็นตัวเสี่ยง นะคะทำให้เกิดการตั้งครรภ์เสี่ยงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องตรวจอัลตราซาวด์เราก็จะวัดดูความยาวของสายสะดือได้ถ้าสายสะดือสั้นมากสั้นกว่า50 เซนขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่เด็กดิ้นไปดิ้นมาแล้วดึงรกให้รอก ก็สูงก็นั่นก็เป็นความตั้งครรภ์เสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของรกนะฮะ หรือสายสะดือยาวมากเด็กดิ้นไปดิ้นมาสายสะดือพันคอเด็ก นะฮะหรือว่า น้ำคร่ำเกิดแตกก่อน แล้วเป็นภาวะน้ำคร่ำเยอะอะไรพวกนี้สายสะดือย้อยออกมาก็ทำให้เด็กกด แล้วก็เด็กขาดออกซิเจนก็เสี่ยงสูงนะ ทีนี้ พูดถึงรกเห็นตามโมเดลเนี่ยอันนี้คือบริเวณที่ปกติที่รกควรจะเกาะอยู่ที่ผนังมดลูกแต่ในภาวะที่ตั้งครรภ์เสี่ยงเนี่ยนะฮะรกเกิดมาเกาะอยู่ตรงนี้ขวางทางออกของเด็ก เวลา ปากมดลูกเปิดเนี่ยรกลอกตัวก่อนก็จะเลือดออกเยอะอย่างที่เราพูดแบบว่าต้องรีบไปพบแพทย์เนี่ยนะฮะก็ทำให้เด็กตายได้แล้วถ้าเยอะมากๆแม่ก็ตายได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ช่องทางคลอด แต่ว่าช่องทางคลอดเนี่ย กระดูกก็อย่างที่บอกแล้วเกี่ยวกับอายุเกี่ยวกับรูปร่างของแม่นะคะ ส่วนช่องทางคลอดอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนะก็คือ ช่องคลอด ช่องคลอดเนี่ยปกติมีรูเดียวแต่ว่าในสตรีบางคนในผู้หญิงบางคนเนี่ยมีเยื่อบางๆกั้นซึ่งทำให้เด็กออกไม่ได้ นะคะเราอาจจะต้องผ่าคลอดหรือว่าทำลายเยื่อกั้นนี้ซะก่อนเป็นภาวะที่พบน้อยแต่ว่าถ้าพบก็ถือว่าเป็นการตั้งครรภ์ ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ
นี่คือข้อมูลดีๆจากท่านวิทยากรที่ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาและการรับมือภาวะครรภ์เสี่ยง ในครั้งหน้ารายการติดลมบนมีคำแนะนำดีๆมาฝากสตรีที่กำลังตั้งครรภ์อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการติดลมบนแล้วสามารถกลับมาติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV Cable TV และลิงก์ YouTube ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ